Kinkliang สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Kinkliang
เกลี้ยง
วันนี้ Kinkliang ก็มาจะท
รวมมิตรกะทิสดจ้า มีอะไรบ้าง
ำมีเม็ดทับทิมกรอบนะคะ หรือว่าไอเป็นเม็ดทับทิมแล้ว
ไม่ใช่เม็ดทับทิมกรอบจ้า เป็นเม็ดทับทิมนั่นแหละเรียกว่ารวมมิตรนะจ๊ะ
เอา
แล้วก็เรามีรวมมิตรก็คือ ขนุน
ขนุน
เดี๋ยวเราจะหั่นขนุนนะคะ
คิดว่า
มีกะทิสด
ขนุน
กะทิสดเป็นกะทิที่เรา คั้นมานะคะ หัวหางเราไม่แยกนะคะ แต่เราใส่น้ำไม่เยอะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ โอ้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะคะ
ทราย
มีเกลือนิดหน่อยนะคะ
มี ใบตองค่ะเอ้ยใบเตยค่ะ
ใบเตยหอม นะ เดี๋ยวใบเตยหอมเนี่ย เราก็หั่น
หั่นเลยค่ะ
ใส่ลงไปในนี้ได้เลย
ใส่ลงไปในที่กะนะคะ
โอเค แล้วก็เราจะหั่น ขนุนนะคะ หั่นขนุน โอเค
หั่นไปหั่นไป เมนูเด็กโปรดปราน อย่ากินเม็ดนะคะ
เม็ดไม่กินค่ะ
มันต้อง ขนุนนี้หวานมากมากมากนะคะ
จ้ะ
ดูทับทิมสีสดใสมากเลย
สีสดใสไหม สดสวยไหม
มีสีฟ้าด้วยค่ะไม่รู้โผล่มาจากไหน
<laughs> ทับทิมนี้เราไม่ได้ทำเองนะจ๊ะ เราไปซื้อมา
จากตลาดนะคะสำเร็จรูปมาเลย
เพราะว่าเราทำ ปริมาณไม่เยอะ
ไม่น้อย
โอเค เอาใส่ไว้ในนี้ได้เลย
อี
<laughs>
เอาอีกเหรอ
เอาอีก เอาอีก
เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่ขนุนหมดกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็หั่นขนุนเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
ปรุงน้ำกะทิกันเลยนะคะ
ปรุงเลยนะคะเราไม่ต้องไป ลนไฟ
ขึ้นไฟเราไม่ต้องเกลือน้ำตาลปี๊บนะคะ
เมนูนี้เด็กทำได้เลยค่ะเพราะว่าไม่มีไฟ แต่ขนุนนี้อย่าหั่นเองนะจ๊ะไม่งั้นกินแน่ๆค่ะ มีดีใจค่ะมีกิน ว้าว
เดี๋ยวเราคนให้เขา
จิ๊บ
ละลาย
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง คนให้ละลายเลยนะจ๊ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่ของเพิ่มหน่อยนะคะคือให้มันหวานกลมกล่อมเลยนะคะ
ใส่น้ำตาลกับน้ำตาลปี๊บเพิ่มนะคะเมื่อกี้
ตามใจเลยนะคะว่าจะเอาหวานประมาณไหนนะ
แต่เราจะทำให้ตรงตัวนี้เขาหวานนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าเราพอเราใส่ ลูกขนมลงไปนะคะเขาก็จะได้มีความหวานกลมกล่อมพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลูกขนมนะคะ
อุ้ยใส่อย่างนั้นเหรอ ว้ายยายน้ำลายหกไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้แล้วจ้า
มาฉันขอใส่มั่ง
เต็มถ้วยเลยเอาค่ะ
ว้าย ขอสะบัดโทษนิดนึงนะคะเมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดหน่อยนะโอเคหันกล้องทางนี้ ว้าวจะไม่หกไม่หล่นเลยใช่ไหมคะคุณคะ คุณแม่ทับทิม ใส่ให้หมดอย่าให้เหลือสักเม็ดนึงไม่ได้นะคะ
เต็มชามเลย
ต้องคนให้เบาที่สุดในปัตตภีนะคะ
จ้ะ โอเคอ่ะพอแล้วค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฉี่
ไม่ ได้แล้วค่ะ
โอเค
เหลือ3 เม็ดไม่เป็นไร เราก็กลัวนะคะต้องกวนให้เบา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 
เพราะว่าลูกขนมมันเยอะ หนึ่งถ้วยพอดีเลย
พอดีเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเลยค่ะ
<laughs> พอดีเด๊ะๆเลย
ได้แล้วค่ะไม่กล้าคนเยอะเดี๋ยวหกนะคะ
โอเค จ้ะ
ขอเยอะค่ะเยอะค่ะเยอะ
ต่ำลงไปนิดนึง โอเคค่ะ
ซูมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ยังค่ะเรายังไม่ได้เสิร์ฟกันเลยเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะจ๊ะ
เสริมค่ะค่ะยืนอยู่โดแก้วเดียวเลยน่ากินมากๆนะคะ
โอเคน่าทานมากเลยเดี๋ยวเราจะท็อปปิ้งด้วย
ขนวยนะคะ
ขนุนนะคะขนุน
เราทีนี้เราก็ตักของจานเราบ้างนะคะ
ฝอย ขนุนฝอยนิดนึงโอ้น้ำแข็งอยู่ไหนนี่ โอเคนะจ๊ะ รวมมิตรกะทิสดของเราเสร็จแล้วจ้าหน้าตาน่าทานมากเลยเดี๋ยวเราชิม หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานเยอะนะคะ ไม่หวานเยอะ เราจะไม่เน้นหวานเยอะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ซับตะไคร้
Subscribe ให้ Kinkliang ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รวมมิตรกะทิสดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กินเกลี้ยงจ้า
เกลี้ยงจ้า นี่จานฉันค่ะ